สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำขนมจีนน้ำยาปลาทูน่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปทำ กระชายค่ะนะคะ กระชายเราล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ขูดเปลือกออก นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เท่าที่เราขูดได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเส้นกลางของเขาออกนะคะ หักนะคะ เราหักเจ้ากระชายนะคะ ถ้าก็มีเส้นกลางเนี่ยแข็งๆเราก็เอาออกซะหน่อยนะคะ จะได้ไม่ขมนะคะเพื่อนๆค่ะ เราเด็ดออกนะคะ เอาที่เราเอาออกได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกลางเอาออกนะคะ แล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ เครื่องปรุงก็มีนะคะปลาทูน่ากระป๋องนะคะ กะทิสด พริกแกงคั่ว กระชาย ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอากระชายไปปั่นเลยค่ะ พี่การจะใช้กระชายปั่นด้วยหางกะทินะคะเพื่อนๆ เอาหางกะทิใส่ลงไปนะคะเราก็ทำการปั่นเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัวกะทิที่เหลือเนี่ยเราก็ใส่หม้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเคี่ยวให้เขาแตกมันนิดหน่อยนะคะ เราจะได้เอาหัวมาผัดกับพริกแกงคั่วนะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำได้เลยค่ะ เมนูนี้ง่ายๆ สะดวกด้วยค่ะ ปลาก็ใช้เป็นปลาทูน่าในน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำเกลือในกระป๋องออกก่อนนะคะ เหลือแต่เนื้อแล้วเราก็เอามาผัด อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องมีก้างเลยค่ะ รับรองนะปลอดภัยแน่นอนไม่ติดคอ เอากระทะตั้งไฟเสร็จสับเรียบร้อยเราก็เอาหัวกะทินะคะ ใส่ลงไปในกระทะช้อนๆออกนะคะ แล้วเราก็เอาพริกแกงคั่วของเราลงไปผัดค่ะ พี่การจะไม่ใช้น้ำมันผัดพริกแกงนะคะ จะใช้เป็นหัวกะทิแทนนะคะ ผัดเขาให้สุกหอมนะคะ เพื่อนๆค่ะค่อยๆผัดแล้วพอเขาแห้งเนี่ยเราก็เอาช้อนหัวกะทิเติมลงไปค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ อันนี้เป็นวิธีผัดแบบโบราณนะคะ พี่การเห็นปู่ย่าตายายเวลาเขาทำพริกแกงคั่วแบบเนี้ยเขาก็จะช้อนกะทิค่อยๆใส่นะคะ เขาไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ ตามตลาดที่เราไป ซื้อตามที่เขาขายข้าวแกงนะเขาจะใช้พวกน้ำมัน พี่การไม่ใช้นะคะ ใช้เป็นกะทิแทนค่ะ ผัดเขาเนี่ยค่ะนะคะ ความมันเขาจะขึ้นมาเองนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ สีสวยด้วยค่ะ น่ารับประทานด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ค่อยๆเติมพอเขาแห้งเนี่ยเราก็ค่อยๆเติมหัวกะทิช้อนหัวกะทิในหม้อของเราเนี่ยใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆ จะดูน่ารับประทานนะคะ เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะน้ำมันจากธรรมชาติเลยนะคะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อปลาทูน่าที่เรา ใส่ถ้วยไว้นะคะใส่ลงไปในกระทะนะคะแล้วเราก็ทำการผัดเลยค่ะ ยียีอันไหนที่เป็นก้อนใหญ่ก็ยียีหน่อยนึงนะคะแต่เดี๋ยวเขาก็เละไปเองอ่ะแหลกเหลวไปเองนะคะเวลาน้ำเดือดนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะพอเขาแห้งเราก็ ช้อนหัวกะทิเติมลงไปค่ะ เราเตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาทำไม่นานค่ะเพื่อนๆคะ ทำแป๊บเดียวนะคะเครื่องเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ค่อยๆผัดให้สุกเหลืองหอมนะคะ พอแห้งเราก็เติมหัวกะทิของเราลงไปนะคะ พอสุกได้ที่เราก็เอาหม้อที่เราใส่กะทิของเราไว้นะคะที่เคี่ยวไว้เราก็เอาปลาที่เราผัดลงไปใส่หม้อเลยค่ะ นะคะ ที่ติดกระทะเราก็ช้อนกะทินะคะในหม้อนะคะใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็พยายามคนนะคะไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าปลาเขา มีความหนักนะคะเขาก็จะไปลอยอยู่ก้นหม้อ เราก็ต้องคนไว้นิดนึงพอเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ นะคะอย่างละนิดอย่างหน่อยนะคะน้ำปลานิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ ผงปรุงรสหน่อยนึง เพื่อนๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสปอนเซอร์เราก็ใส่ไงคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่กระชายที่เราปั่นไว้นะคะเพื่อนๆนะคะลงไปใส่หม้อเลยค่ะนี่กลิ่นเขาจะหอมขึ้นมาทันทีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พอเขาเดือดอีกสักครู่ก็ทานได้แล้วค่ะ พี่การใส่ลูกชิ้นลงไปด้วยนะคะพี่การลืมถ่ายให้เพื่อนๆดู ลูกชิ้นปลานะคะใส่ลงไปด้วย แต่ว่าเพื่อนๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะพอดีของพี่การมีอยู่แล้วนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ ปิดไฟนะคะแล้วเราก็มาหั่นเครื่องเคียงก่อนเลยค่ะที่จะทานกับขนมจีนนะคะก็มีถั่วฝักยาวนะคะเราก็ใส่ไว้เลยค่ะแล้วก็อะไรนะไอ้ผักกาดดองนะคะ แล้วก็ใบบังลัก แล้วก็เป็นวันนี้พี่การก็มีถั่วงอกด้วยนะคะ เด็ดล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาจัดจานให้สวยงามนะคะ เอาถั่วฝักยาวใส่นะคะสลับกับถั่วงอกใส่ใบแมงลักนะคะแล้วก็ใส่ด้วยผักกาดดองนิดนึงอย่างละเล็กละน้อยให้สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็ตามด้วยขนมจีนวางข้างๆนะคะ เอาขนมจีนนะคะวางข้างๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำยา ปลาทูน่าของเราใส่ถ้วยก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะทานได้เลยค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะเนื้อเป็นเนื้อเลยค่ะ เป็นไงคะน่าทานไหมคะ มื้อนี้อร่อยแน่นอนค่ะขนมจีนน้ำยาปลาทูน่าของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ